ตอนนี้ก็ใกล้ จะมาถึงอำเภอชุมแสงแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับ น้ำตาลสดเกยชัยนะครับ เดี๋ยวพนิชแนลจะลงไปชิมนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่อำเภอชุมแสงนะครับ ก็ ตลอดเส้นทางที่อำเภอชุมแสงนะครับ พานิชแนลก็จะ แนะนำของกินอร่อยๆนะครับไปตามเส้นทาง ทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับก็เริ่มตั้งแต่อำเภอชุมแสงนะครับ ก็ไปถึง ออกที่อำเภอบึงสามพันนะครับไปตัดทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อจะไปเพชรบูรณ์นะครับพานิชแนลก็พามาชิมก่อนนะครับร้านแรกนะครับ ก็เป็นน้ำตาลสด เกยชัยนะครับป้าเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่านะครับสวัสดีครับป้าเล็ก เป็นยังไงบ้างครับน้ำตาลสดเกยชัยนะครับ นี่นะครับก็มาตามเส้นทาง ทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับ มาถึงที่อำเภอชุมแสงนะครับก็จะขอแนะนำนะครับน้ำตาลสดของร้านป้าเล็กเขานะครับ เป็นน้ำตาลสดเกยชัยนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมานานนะครับก็ตอนนี้มาพัก กระหายน้ำแล้วนะครับอยากจะดื่มอยากจะชิมนะครับน้ำตาลสดเกยชัยนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับเขาบอกว่าหอมมากเลยใช่ไหมครับป้าเล็ก อ่านะครับอ่าป้าเล็กแกะให้หน่อยขวดละเท่าไหร่ครับ อ่ายี่สิบนะครับ โอเค อ่าป้าเล็กครับน้ำตาลสดเกยชัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย รสชาติ เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยถามป้าเล็กเลย
หวานหอมหอม
อ๋อหวานหวานหอมหอมนะครับเดี๋ยวพานิชแนลนะครับก็จะลองชิมดูนะครับ นะครับร้านแรกเลยนะครับน้ำตาลสดเกยชัยร้านป้าเล็กนะครับอยู่ที่ ริมถนน ทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับ ก็มาจากบึงบรเพชรนะครับวิ่งมาเรื่อยๆจะถึงอำเภอชุมแสงนะครับ น้ำตาลสดเกยชัยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ดูนะครับ อือหือ รสรสชาติเขาแบบ หอมหวานมากเลยใช่ไหมครับก็หวานไม่มากหวานกำลังดีใช่ไหมครับ เออนะครับก็ดื่มแล้วชื่นใจนะครับขอแนะนำนะครับน้ำตาลสดเกยชัยนะครับ นี่นะครับ พลาดไม่ได้มีขายทุกวันใช่ไหมครับป้าเล็ก
ทุกวัน
เอ่อหลังจากมีน้ำตาลสดเกยชัยแล้วมีอะไรอีกครับ
น้ำเจ้าตาลเชื่อม
นี่เจ้าตาลเชื่อมนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีน้ำตาลอะไรอีกครับ
นี่เป็นน้ำอ้อย
อ๋อนี่นะครับน้ำอ้อย
ตาลโตนด
นี่น้ำตาลโตนดนะครับนี่
นี่น้ำพริก
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
นั้นเป็นน้ำตาลเมายาคูกระ
โอ้ โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้นะครับ ก็ ร้านต่อไป เดี๋ยวพานิชแนลก็จะขอแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ถึงเพชรบูรณ์
ก็ตอนนี้ พานิชแนลก็ยังอยู่เส้นทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับ ก็เหลือประมาณอีกสองกิโลเมตรนะครับ จะเข้าสู่อำเภอ หนองบัวนะครับ นะครับก็ ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับชิวๆ ไปกันต่อเลย นะครับก็ เข้ามาในตัวอำเภอหนองบัวแล้วนะครับ นะครับ สองข้างทางก็จะมีทั้งตึกนะครับมีทั้งธนาคารนะครับก็ ไปกันเรื่อยๆเลยแล้วอำเภอต่อไปพานิชแนลก็จะไปที่ เอ่อ อำเภอบึงสามพันนะครับก็ ไปหาของกินอร่อยๆ ไปกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้พานิชแนลก็ เข้ามาที่ เขตอำเภอบึงสามพันแล้วนะครับ ถนน ทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับ นี่นะครับมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นถนนคอสลอเลยนะครับ สี่เลนเลย ไปกันต่อนะครับ นะครับ ถนนสองข้างทางนะครับ ด้านขวาก็เป็นภูเขานะครับ ด้านซ้ายก็เป็นภูเขานะครับ ก็ ท่านที่มาจากกรุงเทพแล้วจะผ่านนครสวรรค์นะครับก็มาวิ่งทางหลวงหมายเลข สองสองห้าได้เลยนะครับ ไปออกทางบึงสามพันนะครับเพื่อไปชนกับทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ จะไปเพชรบูรณ์ มาทางเส้นทางนี้ได้เลยนะครับทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับก็ตอนนี้พานิชแนลก็มาถึง แยกบึงสามพันแล้วนะครับ ก็ทางซ้ายมือก็วิ่งไปเพชรบูรณ์นะครับขวามือ ไปสระบุรีนะครับโดย ไปตัดกับทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้พนิชแนลก็ เลี้ยวขวา มาเพื่อจะไปอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ก็ตอนนี้พนิชแนลก็ มาอยู่ที่ทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหน้า ก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับแต่ด้านหลังของพนิชแนลก็มุ่งหน้าไปที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในตัวเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นะครับเห็นป้ายไหมครับ อำเภอบึงสามพันอีกสามกิโลนะครับอำเภอวิเชียรบุรีอีกยี่สิบแปดกิโลนะครับ ไปกันต่อเลย ก็ ตอนนี้เราก็มาถึง อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ มีร้าน ไก่ย่างส้มตำนะครับไก่ย่างรสเด็ดลาบเป็ดอร่อยนะครับอันนี้ก็เป็นร้านเอ่อ เจ๊ไหวไก่ย่างนะครับ ครับมีหลายๆร้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านสมชายไก่ย่างวิเชียรบุรี นะครับผม อยากจะมากินส้มตำไก่ย่างร้านไหน ก็แวะได้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นร้านไก่ย่างนะครับ เอ่อ เอ่อตะแปะสองนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับสามแยกวิเชียรบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวพานิชแนล จะต้องไป กินให้ได้เลยนะครับ อ่านะครับก็พานิชแนลก็พามาที่ร้าน ไก่ย่างตะแปะสองนะครับ ดูนะครับเเป็นความอลังการของเขานะครับ เป็นร้อยๆตัวนะครับนี่นะครับ เห็นไหมเขาจะ ทานแบบแห้งๆหอมกลิ่นพริกไทยกระเทียมพริกไทยนะครับดูนะครับอลังการมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ ร้านไก่ย่างตะแปะสองนะครับไปถึงตรงนู้นเลยดูเห็นไหมครับ เยอะไปหมดเลย โอเคครับ อ่านะครับก็พานิชแนลก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะครับร้านเขาจะอยู่ตรงแยกวิเชียรบุรีนะครับเป็นร้านไก่ย่างตะแปะสองนะครับ คือของเขา เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ ก็จะมีไก่ย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม พร้อมน้ำจิ้มนะครับ เห็นไหมครับ โพสมาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นหมูคลุกฝุ่นนะครับดูนะครับ น่าทานมากเลยนะครับดูนะครับ หมูคลุกฝุ่นอันนี้ก็จะเป็น
ไก่ไอ้นี่จะเป็นอะไรนะฮะส้มตำปูปลาร้านะครับ นี่นะครับเห็นเนื้อปูล้วนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ร้านไก่ย่างตะแปะสองนะครับ โดยเฉพาะเอ่ออย่างยิ่งตรงนี้ก็เป็น signature ของทางร้านด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ส้มตำปลาดุกฟูนะครับดูนะครับ น่าทานมากเลยนะครับดูนะครับน้ำลายจะหกแล้ว อันนี้ก็เป็นนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นลาบนะครับเป็นลาบหมูเห็นไหมครับท่านผู้ชมก็เขาก็จะมีพริกอันนี้พริกทอดนะครับ อ่านะครับก็จะมีเอ่อผัก อ่าก็จะมีแตงกวาจะมีกะหล่ำปีแล้วก็มี เอ่อ ใบโหระพานะครับ พร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรา ไปกินกันเลยหิวแล้ว คำแรกนะครับก็อดใจไม่ไหวนะครับ อ่าจะเป็นไก่ย่างอันนี้นะครับ เอาส่วนไหนดีส่วนขาไปเลยนะครับท่านผู้ชมเล่นมือแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับแห้งๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเขานะครับดูนะครับ นะครับ ไป ร้านไก่ย่างตะแปะสองนะครับไปเลย ไก่ย่าง รสชาติเขากลมกล่อมนะครับ หอมเครื่องเทศเลยนะครับโดยเฉพาะ อย่างยิ่งเขาจะย่างแห้งเลยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนี่เขาก็ ตัดกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานนะครับนี่ฮะ ก็ บอกไม่ถูกเลยนะครับมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะครับ หอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหอมกระเทียมพริกไทยนะครับดูนะครับ นี่นะครับแห้งๆเลยนะครับ หิวแล้วนะครับขออีกคำหนึ่งนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม มาไปเลย ไก่เขานุ่มมากเลยนะครับ จานต่อไปเลย อ่าจานต่อไปนะครับที่จะชิมนะครับเป็นหมูคลุกฝุ่นนะครับดูนะครับท่านผู้ชม จิ้มกับซอสนะครับเห็นไหมครับ ล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าปากเลย อือหือ อร่อยมากเลยนะครับ หมูคลุกฝุ่นที่ร้านไก่ย่างตะแปะสองนะครับ แล้ว จะลองชิม ส้มตำปูปลาร้านะครับ จานต่อไปเลย ดูนะครับ อือหือ รสชาติไม่เป็นสองรองใครนะครับสามรสเลยนะครับ เปรี้ยวหวานเค็มรสกำลังดีเลยนะครับกินแล้วเหมือนอยากจะกินอีกนะครับ เอาต่อไปเลยขอเป็นยำปลาดุกฟูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเออเป็น เป็นส้มตำไทยแล้วก็ ราดปลาดุก ฟูนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ล้วนๆเลยนะครับไป อือหือ รสชาติ อร่อยมากเลยนะครับ จานต่อไปเลยก็เป็นลาบหมูนะครับอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นคงน้ำลายหกแล้วนะครับ หิวมากเลยนะครับ อือหือ โอเคครับ อ่านะครับหลังจากที่พานิชแนลก็ได้เข้าไปชิม ไก่ย่าง ตะแปะสองนะครับก็อยู่ติด ริมถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับก็พลาดไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้ก็ชิมไปหลายๆอย่างเลยนะครับมีทั้งส้มตำไทยปูนะครับเอ่อแล้วก็ไก่ย่างของเขาเป็น ไก่ย่างแบบแห้งๆเหมือนจะเป็นแบบไก่ไก่บ้านนะครับเอ่อแล้วก็มีหมูคลุกฝุ่นนะครับแล้วก็ ส้มตำปลาดุกฟูนะครับแล้วก็ลาบหมูนะครับ ได้ลองชิมแล้วรสชาติใช้ได้เลยนะครับ ผ่านมาแถวนี้ที่อำเภอวิเชียรบุรีก็อย่าลืมนะครับ ไก่ย่าง ร้านตะแปะสองนะครับ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปทริปต่อไปเลย อ่านะครับก็ตอนนี้พนิชแนลก็พามาที่ด้านหน้าที่ ที่เป็นโซน ขายสินค้านะครับที่ไร่กำนันจุนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในเลยครับเชิญตามเข้ามาครับ อ่านะครับก็ตอนนี้มาอยู่ด้านในแล้วครับจะขอแนะนำพี่ไพลินนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ไพลินเขาจะมาแนะนำไอปลาส้มของที่ไร่กำนันจุนนะครับ สวัสดีครับพี่ไพลินแนะนำหน่อยครับตอนนี้เป็นปลาส้มอะไรอะครับพี่ไพลิน
สวัสดีค่ะ ตัวตอนนี้เป็นปลาส้มปลานวลจันทร์เนื้อล้วนนะคะ ตัวนี้ไม่มีก้างนะคะ
อ๋อนะครับ
เป็นนวลจันทร์ค่ะ เป็นปลาเนื้อหนาไร้มันค่ะ
แกะให้ดูหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยหลังจากที่ทอดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ทอดแล้วชุบเกล็ดขนมปั้งนี่นะคะ
โอ นะครับอ่ามีมี นี่นี่ก็อีกปลาหนึ่งแล้วนี่แหละครับอีกปลาหนึ่งป่ะครับ
ตัวนี้เป็นปลาจีนค่ะ ตัวนี้มีก้างนะคะถ้าลูกค้าชอบทานมันหรือว่าก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ดูนะครับ อืม
เพราะตัวนี้เป็นปลาที่ติดมันค่ะ
อ๋ออ่าดูนะครับ อ๋อรสชาติเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
จะเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ แต่การกินมันก็จะแตกต่างกัน คือตัวนี้ก็จะมีก้างก็จะเป็น signature หน่อยนึง เพราะว่ามันอรรถรสในการกินค่ะ
อืม อ่านะครับก็ พี่ไพลินมีอะไรจะแนะนำให้กับพานิชแนลอีกครับหลังจากที่เป็นปลาส้มหรือมีอะไรที่เป็น signature ของทางร้านครับ
กล้วยสอดไส้มะขามค่ะลูกค้า
อ๋อมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับที่เขา
กล้วยสอดไส้มะขามของทางร้านเรานะคะ
โอ
จะเป็นกล้วยหินค่ะ
้
ตอนตัวนี้จะเป็นสอดไส้เสาวรสนะคะ แล้วก็
ไส้เสาวรสใช่ไหมครับอ่ามาครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีไส้มะขาม
โอ้อันนี้ก็มีอ่านี่ไส้มะขามอันนี้ไส้เสาวรสนะครับก็ สามารถโทรสั่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีขายออนไลน์ค่ะ
อ๋อขายออนไลน์นะครับก็เวลาจะติดต่อก็ดูในเพจในอะไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้นะครับก็หลังจากนี้แล้วพี่ไพลินมีอะไรจะแนะนำที่ว่าเป็น signature เด็ดๆของทางร้านเลยนะครับ มีอะไรมั่งเอ่ยอ่า
ก็จะเป็นน้ำพริกของโซนโซนน้ำพริกค่ะ
โอ้โห
เป็นน้ำพริกปลาส้มฟูก็มีนะคะลูกค้า
โอเคครับ อ่าเอาละครับก็
signature ของทางร้านเรานะคะก็จะเป็นใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับเป็นอะไรอะครับเนี่ย
เป็นชุดน้ำพริกค่ะ
โอ้อ่าอย่างสีส้มนี่น้ำพริกอะไรครับเหมือนกันป่ะครับ
อ่า เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกนรกค่ะ
โอ
แล้วก็มีน้ำพริกปลาดุกฟู
้ อ
แล้วก็จะมีปลาส้มฟู
ื ม โอ้มีหมดเลยนะครับ
ตัวนี้นะคะ มีปลาส้มฟู มีน้ำพริกขิงปลาดุกค่ะ แล้วก็นรกแมงดานะคะ
อืม
มัทฉะขี้เมาก็มีนะคะ
โอ้นะครับก็ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้พี่
อ๋อ ตัวนี้ขายดีที่สุดค่ะ
ไพลิน
เวลาเราแพ็คสินค้าขายเขา
ก็มีเพจมีอะไร
สามารถซื้อเป็นนำเป็นของฝากได้
อ๋อนะครับเนี่ยนะครับก็ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับน้ำพริกของที่ไร่กำนันจุนเขานะครับอ่า signature ต่อไปนะครับในเดี๋ยวก่อนฮะในราคาที่เท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับก็คือในแพ็คชุดนี้เลยใช่ไหมครับต่อไปเป็นอะไรอีกครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับที่พานิชแนลถือนี่นะครับนั่นก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ไร่กำนันจุนอันนี้พี่ไพลินครับอันนี้เป็นอะไรอะครับ
เป็นมะขามแกะสวยนะคะ อบแห้งแล้วค่ะ เป็นพันธุ์ประกายทองค่ะ ตัวนี้
โอ้นะครับที่เขาถามหา
พร้อมทานได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบโหเขาถามหากันมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พานิชแนลจะต้องเอ่อลองซื้อไปด้วยนะครับอย่างนี้ขายกระปุกเท่าไหร่อะครับ
สามร้อยเก้าสิบห้าค่ะ มีโปรโมชั่นซื้อสองกระปุกจะลดเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
อ๋อนะครับก็คือท่านผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับเอ่อ พี่ไพลินมีอะไรจะฝาก กับท่านผู้ชมไหม
อ๋อ ขอฝากร้านไร่กำนันจุนสาขาสองของเราด้วยนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาขอให้แวะซื้อเป็นของฝากได้นะคะ
ของเขาอยู่ที่ตำบล
ตำบลวังชมพูค่ะ
อ่าแล้วก็ในอำเภอเมืองใช่ไหมครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับที่ไร่กำนันจุนเดี๋ยวพนิชแนลก็จะพาไปเดินเล่นบริเวณโดยรอบนะครับเห็นบอกว่าข้างหลังเขามีแบบเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันด้านในอีกนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นโซนด้านหลังนะครับที่ไร่กำนันจุนนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเลยนะครับดูนะครับก็ตั้งแต่มีทั้งผลไม้แล้วก็เป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วมีผักนะครับ มีผลไม้มีทั้งหน่อไม้แล้วก็มีทั้งแบบบ๊วย แล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นเมี่ยงคำนะครับเป็นไม้แล้วเดี๋ยวก็เป็นห่อเป็นแพ็คสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยครับโดยเฉพาะมีกระเทียมโทนด้วยนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วมีบ๊วยหวานนะครับในราคา ถุงละหกสิบบาทเองนะครับ ก็มีหลายๆราคานะครับเดี๋ยวเดินตามมาเลย อ่า ตรงนี้ก็เป็นผักนะครับเนี่ยนะครับ มีอะไรอย่างเยอะเลยนะครับ อ่านี่นะครับเออนะครับอันนี้ก็เป็นหน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้อะไรครับป้า โอ้นะครับเป็นหน่อไม้นึ่งนะครับดูนะครับท่านผู้ชม มีหมดเลยนี่ อะโวคาโดนะครับเอ่อที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับเขาเป็นลูกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้โลละเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
โลละสี่ร้อยนะครับนี่นะครับ
หนึ่งร้อย
เฮ้ยหนึ่งร้อยไม่ใช่สี่ร้อยนะครับอ่านะครับก็ เป็นลูกอย่างนี้
ลองทานไหมคะ
หลายสายพันธุ์อ้ามาเดี๋ยวพานิชแนลจะลองชิมซะหน่อยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับลูกอะโวคาโดเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับน้องเขาจะให้พานิชแนลชิมนะครับอ่าไปดูกันเลย ลองดูนะครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง อือหือ
มันจะมันๆค่ะ ไม่มีรสชาติอะไร
อืม มันจะแบบ มันมันเหมือนไอศครีมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแบบ ก็เหนียวเหนียว
ใช่
ก็ไม่หนึบนะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนแบบ อาจจะคล้ายๆว่าจะเป็น เหมือนคล้ายๆแป้งอะไรนี้ว่ะเออนะครับอร่อยครับก็ที่ไร่กำนันจุนมีทุกอย่างนะครับอ่าต่อไปเลยขอบคุณมากนะครับ อ่าไปเลยอันนี้ก็เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ ก็จะเป็นเมลอน
ใช่ค่ะ เป็นเมลอนของเพชรบูรณ์
อ่านี่นะครับเอ่อกิโลละร้อยใช่ไหมครับอ่านี่นะครับให้ชิมอีกแล้วนี่นะครับ นี่ก็น้องเขาเอ่อจะให้พนิชแนลชิมเมลอนเป็นเมลอนสดใช่ไหมครับ ก็กิโลละหนึ่งร้อยบาทไอ้นี่ปลูกที่เพชรบูรณ์เองหรือเปล่าครับ อ่าไปดูนะครับ อือหือ
หวานค่ะ
หวานหอมนะครับ นำไปแช่เย็นยิ่งอร่อย อร่อยมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นของทางเหนือใช่ไหมครับเนี่ยโอ้นะครับแต่ไม่ใช่ของไร่กำนันจุนก็คือไร่กำนันจุนก็คือให้ ให้ประชาชนที่ชอบมาค้าขายก็ มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่แหละครับก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับ อ่านะครับอ่าวันนี้คุณป้าเขาก็มาให้พนิชแนลชิมมา ลูกแมคคาเดเมียนะครับดูนะครับเป็นลูกอย่างนี้นะครับดูนะครับ นะครับมีมีแบบยังไม่แกะกับแกะใช่ไหมครับขายในราคาเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ครึ่งกิโลไซส์จัมโบ้ก็จะครึ่งกิโลจะหกหกร้อยยี่สิบ
อ๋อนะครับก็หาทานได้นะครับที่ไร่กำนันจุนนะครับก็ ท่านผู้ชม ที่จะมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับก็เดินมาตรงด้านหลังนะครับ ฝั่งขาขากลับกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วก็มีทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับอ่านะครับก็พลาดไม่ได้นะครับแมคคาเดเมียนะครับเดี๋ยวพนิชแนลจะชิมดูนะครับ อือหือ
รสชาติจะเหมือนมะพร้าว
อือหือนะครับมันด้วยนะครับ
ผสม ถั่วใช่มะพร้าวผสมถั่วลิสง
รสชาติดีมากเลยนะครับก็
เป็นไขมันดีมีประโยชน์จ้ะ
โอ้นะครับ
ประโยชน์เยอะมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับที่ให้ชิม
ขอบคุณนะคะ
อ่าไปร้านต่อไปเลย อ่านี่นะครับก็ร้านต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางไร่ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะของชาวบ้านค่ะ
อ๋อนี่ของชาวบ้านนะครับอันนี้ก็จะ
นี่เป็นแหนมหมู
โอ้นะครับเนี่ยครับแหนมหมูในราคาแพ็คละห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยนะครับก็อันนี้เปรี้ยวกำลังดีเลยใช่ไหมครับดูนะครับท่านผู้ชม เอ่อ ชื่อขิงอ่อนแช่อิ่ม
เป็นเป็นเป็นชื่อร้านค่ะร้านขิงอ่อนแช่อิ่ม
โอ้นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อร้านของเขานะครับก็ ที่ไร่กำนันจุนมีทุกอย่างนะครับ นะครับนี่ขอฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยว
อันนี้ขิงดองเป็นหัวนี่สไลด์หมดแล้วค่ะ
โหดูนะครับ
สไลด์
ดูดูแล้วไม่ใส่สีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะธรรมชาติเลยค่ะ
ธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยนะครับโอ้โหน่าอุ้ย
สไลด์ทุกหัว
น่าทานมากเลยนะครับเนี่ยฮะดูนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นอะไรอะครับ
ขิงแก้วค่ะ
โอ้นี่นะครับขิงแก้วนะครับ โอ้โหหอมเลยใช่ไหมครับเนี่ยดูนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ อ่านะครับก็
สไลด์ทุกหัวนะคะสไลด์แล้ว
อืม ครับก็ พี่เขาให้พานิชแนลชิมขิงดองนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดองหรือแช่อิ่มครับ
ดองค่ะ
อ่านะครับก็ลองดูนะครับ อือหือ ทานแล้ว เผ็ดนิดๆใช่ไหมครับ เผ็ดร้อนนิดๆแล้วก็ รู้สึกว่าจะหอมมากเลยนะครับ ก็แก้อะไรได้มั่งครับเนี่ยฮะ
ก็เป็นสมุนไพรเหรอคะ
โอ้นะครับ แล้วการดองของเขาไม่เหมือนใครเลยนะครับเนี่ยนะครับ
เราสไลด์เป็นหัว
นะครับไม่ใส่สีด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถมาสั่งได้ที่ไร่กำนันจุนได้เลยนะครับใช่ไหมครับ โอ้เขาจะมีแบรนด์ของเขาเลยนะครับก็คือร้านขิงอ่อนแช่อิ่มนะครับ ก็ อร่อยมากเลยครับโอเคครับ อ่านะครับในช่วงสุดท้ายนี่นะครับพานิชแนลขอฝากไว้ด้วยนะครับหลังจากที่พานิชแนลพาไปชิมน้ำตาลสดเกยชัยนะครับ ที่ ชุมแสงครับเลยมาอีกนิดนึงนะครับมาที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับพาไปทาน ไก่ย่างร้านปะแปะสองนะครับ ก็รสชาติเขาไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยมาที่ตำบล วังชมพูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาที่ไร่กำนันจุนนะครับของฝากอย่างเยอะเลยนะครับก็เชิญชวนนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับก็ตอนนี้ใกล้ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับและฝากเป็นกำลังใจ ด้วยนะครับสวัสดีครับ